ก๊อตจิครับ ก๊อตจิมา นั่งชิงช้า สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ เออก๊อตจิช็อกไปพัก <laughs> มาด้วยรถคันไหนมาด้วยรถคันนี้ครับก๊อตจิมาด้วยรถคันนี้ <laughs> เป็นรถสี่ล้อครับแบบจักรยานปั่นครับมาปั่นมามีแต่ด้วยนี่มีแต่ด้วย แต่อยู่ตรงนี้ ข้างหน้าเป็นก๊อตจิ birthday to year 2 ขวบ กับมาม่า มาสนุกไหม สนุกค่ะ โอ้โหดูก๊อตจิห้อยขาแล้ว <laughs> โอเค ก๊อตจิก๊อตจิ ก๊อตจิกำลังมึนครับ <laughs> แค่นี้กันดีกว่าบ๊ายบาย <laughs> สีอะไรลูก
กัน
ฮะ
กันนั่งกัน
นี่ไงบัสจะไปแล้วเนี่ยรถสีอะไรลูก
กันนั่งกัน
อย่างนี้ ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ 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 ไอ้ไม่โดน ไม่โดน ไอ้ ชนแล้วว้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหล่นเลย